สวัสดีครับผม ปกลานะครับ สายใต้ลาวนะครับผม อาจารย์ทองเต้าครับผม พัทลุงสายเขาอ้อนะครับ พิมพ์ปั้นมือเลยครับ แล้วเองเลยไม่ต้องบรรยายอะไรแล้วมาก โอ้ครับ เก๊ทองนะครับ นี่เก๊ทองจริงๆ เลย ดูเอาเองเลยครับผม หายากนะครับ ของแท้ ปั้นมือจริงๆ นะครับ พิมพ์ปั้นมือ การตรงการแต่ง ผมศิลปะสวยจริงครับผม ผมชอบอะไรสะ สายใต้บ้านเราเนี่ยผมชอบครับ เอานะครับนะ ค่อยลงไงชมกันลาวนะครับ ยังมีอีกหลาย ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ครับผม